สวัสดีครับพี่น้องต่อจากคลิปเมื่อวานนะครับ เราไปซื้อเมื่อวานเราซื้อส้มตำปลาเผามากินใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจัดเองเลยครับนี่จะทำเองตำเองแล้วก็กินเองนะครับเมื่อวานก็คือรู้สึกว่าส้มตำยังยังไม่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวเราตำกินเองเลยนะเพราะว่าวันนี้เรามีปลาร้านี่ปลาร้าคุณ เดี๋ยวเราสับสับเองตำเองนะครับ วันนี้บอกเลยว่าแซ่บนัวแน่นอนใส่ผงชูรสเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อมากินโลโก้นะครับ วันนี้เราก็เลยไปซื้อมะละกอมาแล้วก็สับเองเราจะตำเองนะครับ แล้วก็ซื้อทุกอย่างมาเลยนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูตำส้มตำกับทอดปลาทูแล้วก็มีไก่มีไก่ทอดไก่ทอดนะครับ โอเคต่างจากเมื่อวานนะ วันนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปแซ่บๆนำกันนะครับ ผมเมื่อวานซื้อปลาเผากับส้มตำมาเดี๋ยวเราจะลงคลิปเมื่อวานนะครับ แล้วก็วันนี้ลงมือตำเองแซ่บกว่าแน่นอนครับ โอเคครับทุกคน สวัสดีครับ เปิดคลิปมามือนี้นี่ วันนี้เราจัดเองเลยนะครับ เป็นอย่างอื่นแบบอะไรนั่นก็คือ ส้มตำเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือเราไปซื้อมามาครับ ไม่สะใจรสชาติบ่ถูกใจวันนี้ตำเองแล้วก็จะมีนะครับปลาทูมาทอดด้วย แล้วก็ซื้อไก่มามามื้อนี้นะครับ เมนูส้มตำกับโลโก้พี่น้อง มารอซิมฝีมือโลโก้ผู้ใดอยากกิน <laughs> ตำน้อยๆส่ำนี้พอนะครับตำน้อยๆส่ำนี้พอน้อยๆเข้มๆว่าอืมผงชูรสน้ำปลาปลาร้าครบสูตรเฮาก็สิมายั่วกันเลยนะครับ มารอกินกับโลโก้นะครับ ใครรอชมครบเซตวันนี้ตำกินเองขนมเส้นแล้วก็ใส่เนี่ยโอเคนะครับ มา นี่พี่น้องเพื่อได้กินส้มตำฝีมือโลโก้เดี๋ยววันนี้เราจะมาโยโยโยกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้อง อืม มาแล้ว <laughs> โอ้ตีลังกาเดี๋ยวนะครับ ทุกคนมันวางได้แค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะใส่ผงชูรสก่อนเพื่อให้มันตำง่าย เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เราไม่ใส่น้ำตาลชูรสเราจะใส่นิดเดียวจึ๊บแค่นี้พอ ตำพริกกับกระเทียมพ่อเหมาะเหมาะครับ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  <laughs> ร้องเพลงไปแล้วหนึ่ง นี่ถ้ากระเด็นเข้าตาคือ จบเลย ยังไม่ได้เห็นขนตาพี่น้อง <laughs> เราไม่ตำเผ็ดนะครับวันนี้ เราเอาพอแบบว่า อร่อยอร่อย ใครรอกินส้มตำมาเลยนะครับ มะเขือเทศใส่ลงไป เห็นมีดอีก โอ้ย นี่ ใส่แค่ สองลูกก็พอแล้วมั้ง แล้วก็มะนาวทุกคน อืม ใส่สอง สองเปียง เปียงหนึ่งบีบ เปียงหนึ่งไม่บีบ แล้วก็ วันนี้เราได้ปลาล่า ปลาล่า <laughs> เราได้ปลาร้าแม่เหยียบพิมพ์มานะครับ ปลาล่าพะนะ <laughs> คนไทยเนาะ เราเป็นคนไทยเราเว้า เว้าคล่อง เว้าภาษาไทยคล่องมาก อืม ยั่ว เอาตกยั่ว อย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อความอร่อยอร่อยของน้ำปลาร้า ต้องเขย่า อันนี้เราใส่หนึ่งทัพพี ใส่หลายแซ่บหลายครับ อืม หอมมาก นี่ ชูรสใส่แล้ว แล้วก็ปุ๊บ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  น้ำปลานี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใส่นิดหนึ่งก็ได้ครับ พอ พอใส่ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มนะครับ อืม พี่น้อง บอกเลยว่า เดี๋ยวเลียมือ แต่ว่าเดี๋ยวเราใส่มะเขือเกลืออีกเปียงหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเราจะกินนะครับ นี่โอเค อืม หอม แล้ววันนี้นะครับเรามี เขาเรียกถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกหอมเปรย์แต่ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นอะไรนะ ถ้าเป็นผักชีฝรั่ง ใส่ลงไป ชอบกินนะครับ มันหอมดี เสนอเมนู เยอะเยอะเยอะทีนี้เราจะใส่เส้น อุ้ย เดี๋ยวได้พี่น้องพี่น้องครับ มามามา ใส่ลงไปครับ ป้าพี่น้องเบื้องนี่ อืม มา เดี๋ยวเรามาโยโย่ นี่นะครับ เราก็ใส่เส้นลงไปแล้ว ทีนี้เราจะมายั่วกัน พี่น้องเสียวมือใดยั่วบัดนี้ คิดว่าจังไดเอาปึ๊บ โทรศัพท์สิจังไดเอา นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ไปเบิ่งตอนเสร็จว่าสิเป็นแต่กินแต่แซ่บส่ำใดเอาบักพริก โอเคครับ มา อืมพี่น้อง ว่าจะมาขัดต่ำบ่ม่วน เสียงดังอีก อืม บอกเลยว่า มันก็ดัง ได้เลียมือ <laughs> จริงเดือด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  อ่าแต่แซ่บครับ มาทุกคน เดี๋ยวเราจะมาซิมกัน ว่ามันจะแซ่บส่ำไหน อืม เผ็ด ใส่ปลาร้าอีก ยังไม่นัว อืม เอาละบัดนี้ ปลาบักพริกเผ็ดปะ อ่ะเส้นหน่อยๆมาตักใส่จานกัน อืม พี่น้องเบิ่งเอาโลด ชืบ บอกเลยว่า นี่ แซ่บแห้ง ตำเอง ยังไงก็อร่อย เชื่อเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน มากินข้าวแซ่บกันพี่น้อง เดี๋ยวมา กินพร้อมกันนะครับ ไปครับผม นี่เมนูมื้อนี้ครับผม มีฮอตเม็ด นี่ครับ เมนูวันนี้เบาๆคำโลโก้มากครับมาแซ่บ กินผู้เดียว พอสมบ้านตื่น นะครับป้าเป็นแซ่บพี่น้อง มาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมา ชิมฝีมือนะครับ ว่าจะแซ่บเท่าไหนแซ่บส่ำใดนะครับผมป้าพี่น้อง ส้มตำ ฝีมือโลโก้เอง มีไก่นะครับเนี่ยกับข้าวเหนียวมื้อนี้กินเบาๆส่ำนี้พอ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมากินสู่เบิ่งนะครับ มาพี่น้อง ตำบักหุ่ง กับข้าวเหนียว อืม สิมากินอ่างพี่น้องได้ไหมครับ <laughs> อืม ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว จึ๊บบวยกินแบบนี้ได้ครับเราต้องกินแบบ ใส่มือ นี่อืม อืม โอ้ยจะเป็นหยังเนาะ อืม อืม ตำเองแซ่บเองครับ ตำเองแซ่บเอง อืม เมนูง่ายๆเบาๆพี่น้อง ไปกินโลโก้ครับ อืม กับผู้อื่นตำก็สิบ่แซ่บดอกแต่ว่านี้เจ้าของตำก็ได้แซ่บ ถ้ามีกุ้งสดนะบอกเลยอืม อืม อืม ใส่มือเลยนะครับ อืม อืม มาแซ่บนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมไป